อยากลองดู
เฮ้ยล่วงนั้นหนึ่งคาเมลอนล่วงนั้นหนึ่งเดี๋ยวไปเหยียบล่วงไปเล็กหนึ่งคาเมลอนล่วงไปสอง
เอาไม่ได้ไม่เอาคุยคุยไม่เอาไม่เอาคุยคุยไม่ดีไม่
เชียสุดว่ะ
ตามนั้น นี่ดูนี่ดีกว่า
ตรงนี้หลบด้วยครับ
ได้ยินด้วยกัน
ไปไหน
แค่
เออเป็นไงบ้างวะเป็นไงบ้างวะไอ้จัด
เดือดเดือดอยู่พี่
ชนะอีกปะชนะอีก
โอ้ว่าแม่จ้าลูกคิด
ปาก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 
แล้วกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นเฮียอะไรวะปาก
ได้พี่เลี้ยงได้
ไม่แล้วคือเดือดชนะอยู่ปะตอนนี้
ก็สองไฟล่าสุด
ก็2-1ไฟอะครับยืนเยอะตัวเอาดิ
ไม่แต่อยากเห็นอะไฟเนี่ยได้ปะ
ก็ขึ้นรถมา
ไม่รู้จะเดี๋ยวรอเพื่อนนอนเตียงแต่เขาเยอะกว่าเขาเยอะกว่า
เขาเยอะกว่าพี่เขาเยอะกว่า
แต่เขาไร้คุณภาพนะ
เอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
แรงนะเพื่อนแต่พูดจริงว่ะไอ้เชี่ย
ฮะยังไม่ดิสยังอยู่พี่
เอาเรื่องจริงมาพูด
โอ้โห
อดีตแต่พี่ไม่เห็นผมอยู่แล้ว
เฮ้ยเสียงรถเยอะจังวะ
นั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะเอาเลยครับ
อย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถ
ไอเรือ เขามาล่ามึงก็
อย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถ
สูตรเทากับสูตรเทาครับเอาไงดีเอาไหนครับว่าเอาไหนครับว่า
เป็นนักพากย์ดิเป็นผู้สื่อข่าวเลย
เอาหน่อยว่าสุดเทาเอาหน่อยว่า
อย่ายืนบนรถอย่ายืนบนรถ
ลืม
ตามองตาสายตากระจ่องมองกันรู้สึกเสียวซ่านทุกวัน
ไปดิข้างนอกดิ
รักฉันก็ไม่รัก
ออกมาข้างนอกมา
จุกกู
ออกมาข้างนอกดีกว่ามา
นี่ข้างนอกนะสุดหล่อ
ได้เลยสุดสวย
ครับ
จังชอบเลยว่ะ
อ่ะเนื้อเนี้ยเนื้อเนี้ยเนื้อเนี้ยแปล
ไม่ทำไมต้องข้างนอกอ่ะอันนี้มันคือข้างในอะไรอ่ะ
ไม่เราจะ
นี่ก็ข้างนอก
กลับมาหรือว่าเราจะเดิน
ไปแล้ว
นี่ก็ข้างนอกนะ
ก็เดินไปรอบมันดิ
เดินไป
เดินไปเดินไป
ครบยังเรายกครบแล้วไม่โตเกียวมายัง
มาดิมาแล้วมา
อ่านี่คือวินามิงเกิลโตเกียวอย่างงี้ป่าวะ
มีไม้นำไป
ขอเบิ่งหน่อยละกันนะขอเบิ่งหน่อยละกันเด้
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเสียเปรียบ
อุ้ย ใครมาครับหน้าใครมาครับหน้า
พ่อมาพ่อมา
เปิดเลยเปิดเลย
แต่ถ้ามันกล้าลงเราก็กล้าใส่นะแค่นั้นแหละ
แต่มันกระจอกอะมึงดูดิ
โอ้โห มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ตีกันหน้าโรงพยาบาลนะครับ
พี่รีบไปครับ
ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับตีกันหน้าโรงพยาบาลนะครับ
พี่รีบไปครับ
สวัสดีครับ
อย่าให้แม่งส
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
สากกันว่า
ครับแยกย้ายออกจากพื้นที่
เอาเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ แยกย้ายหน่อยนะครับหมอบอก
ตีกันหน้าโรงพยาบาลนะครับประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับ
แยกย้าย
ขึ้นรถขึ้นรถให้ฟัง
ใช่แม่งจะสั่งกันวะ เดี๋ยวไปเล่าให้แซงมัน สวนหน่องนี่เรารู้จักด้วยเหรอสวนหน่องรู้จักเหรอคืออะไรอ่ะ ฮะ ขึ้นมาน้อง แซมเร็วๆเขาจะตีกันเลยควาย
ก็มึงจะคุยทำเหี้ยอะไรครับพี่ ไป นัวเลยเหรอ
ได้ดูแน่
นัวเลยเหรอ
มันจะไซส์กันเลย ไซส์แบบไซส์เลยอ่ะไซส์คอนัวเนียแอนเนปาน เมื่อกี้เห็นคาเมรอนนี่หูแฉะไปแล้วข้างหนึ่งเชี่ย ขี้หูกระเพื่อมอ่ะเชี่ยด่ากันเละเลย
แตกยัง
ฮะ
ข้างล่างแตกยัง
อะไรอ่ะ
ฮะ
มาถึงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เปล่าครับแตกยังอ่ะง่าย
ๆหลบหน่อยครับหลบหน่อย
หลบหน่อยครับจะไปดูคนตีกันครับ
มึงดู120 โลมึงดู
เชี่ยแต่เป็น120 โลที่แบบว่าไม่เหมือน120 โล
ขอให้ทุกฝ่ายเจรจากันเบาๆนะครับ อุ้ย กูว่าแม่งอีสโนเนียแอนด์แคมปัสกันว่ะกูว่า อุ้ยฝั่งหนูก็มี โคตรเดือดเลยว่ะ กูว่าแม่งอีสโนเนียแอนด์แคมปัสกันว่ะว่า ไอ้แซม ไอ้เหี้ยแซมไม่ยินเหี้ยโง่ ทำไมเราไม่มีแบบ feel อย่างนี้บ้างวะคอนโด
โคตรกาก110เนี่ย โอเคขอเป็นผู้ชมที่ดีแล้วกัน
กูอยากเห็นเขาแบบอินโดนีเซีย at campus กันว่ะ ไอ้แซม กูไม่ได้ยินไอ้เหี้ยโง่
ได้ยัง
กูอยากเห็นเขาแบบอินโดนีเซีย at campus กันอะได้ยินละ
เชี่ยอยากกินแคมปัสอ่ะเมื่อไหร่จะดูเนี่ยอินเดียเคปัสอ่ะ
คืออะไรอะรู้เหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าพูดไปก่อน
สู้ครับเป็นกำลังใจให้
สู้ๆครับ
เขาบอกไม่อ่ะ
นะ
เขาบอกไม่อะ
ใช่หรอ
เอ้ยมายืนตรงนี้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  แถบนี้เลย
เดี๋ยวมันล่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านดูจะดูใจมันว่าจะลงมาเล่นหรือเปล่า
มึงเจอของมึงเจอของไอ้สัตว์
เฮ้ย
ของกองของจริงเลย
เราต้องนี่ว่ะ
ขอโทษค่ะ
อินเดอร์
อินเดอร์อะไรอ่ะ
นัวอินเดอร์เนียอินเดอร์ไซคออินเดอร์จับ แหกขา
เฮ้ยกระชายเปิดไม่หมด
อินเดอร์สอด
เข้าไม่เข้าไปหา AED อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เข้าไปรอเลยปะล่ะเปิดกระชารอวาร์ปเข้ามาแทงอนิเมะ
ผมไม่เกี่ยวครับผมมาดูเฉย
ผมไม่เกี่ยวกับพี่ชายผมขอโทษครับถ้าผมทำอะไรผิดไป ผมดูเฉยครับ
คิดถึงพี่ชายคิดถึงพี่ชาย
อะไรนะ
เหตุมันเกิดจากค่าน้ำนมใช่ไหมพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรพี่เลย
กลัวว่าเฮ้ย
ตรงนี้ที่เล่นเยอะนะ
มอไซค์นี่ปล่อยเช่าเท่าไหร่
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มอไซค์ปล่อยเช่า
เฮ้ยลงเดี๋ยวกูโดนด้วยไอเวน
อ้าวโดนแล้วแจมไหม
ไม่ขอไม่ไหวแล้ว
เก็บรถ
ทำไมมึงกระจอกพี่
มึงจะอิจฉากูดิพวกมึงอิจฉากูดิ
โอ้ขอดูเหอะดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน
มาข้างบนครับใครอยากดูมาข้างบนนะ
ขอดูก่อนเลย
นี่อย่ามาเหยียบแม่งไม่ธรรมดาแม่งก็ไม่กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ชื่อแก๊งเขาก็บอกอยู่ไอ้โง่หัดฟังบ้างดิ
ปากดีกลับเอง
ขอโทษ
โอ้โห
คิดว่านัดนี้ใครครับใครจะนำ
อะไรนะครับ คิดว่านัดนี้คุณน่าจะสวยที่สุดนะตรง
ผัวเขามาด้วย
แฟนหนูอยู่ใน YMY พี่
ทำไมอ่ะ ก็ขอให้แฟนตายแล้วกันเด้อ
พี่อย่าเช่งนี้
ไม่ก็แฟนตีอยู่แล้วก็ค่อยมานัวกับพี่ก็ได้ไม่ว่ากันอยู่แล้วชื่ออะไรแฟนเรา
มึงมาสับสน
ฮะ
ไอหัวเหลือง
ชื่อเหนือเมฆครับ
ไอ้โง่
กูว่าแล้ว
น่าจะมีคนโดนแทงก่อนแถวเนี้ย โดนจากทรง
กูน้องมึงครับง่าย
มึงด่าแม่เหมือนกูไม่ใช่พี่มึงอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มายืนที่วะมายืนที่วะยึดทุกที่ปะเนี่ย ยึดทุกที่ปะเนี่ย
มันทำอะไรไม่ได้จะไปแค่นั้น
จริงจริงจริง
เมื่อไหร่วะ
เมื่อไหร่จะตีกันเหรอ
เมื่อไหร่มึงจะออกไปจากชีวิตกูไอ้บัตรซบ
เชี่ยแม่ง
หลอกเรื่องน้อง
อร่อยไหมพี่
ครับมากินด้วยกันไหม
ใครวะ
ไม่อร่อยไหมครับส้มตีนกูอะ
เออ
จะถามเลย
ไม่ใช่
แซมขอได้ปะ
อะไร
ขอได้ไหม
ขออะไร
ขอไม่เสือกสักเรื่องหนึ่งอะ เอ้ยเรื่อง
เดินหนีเลย น้อยใจไปแล้ว
ดึงอะแล้วมึงไม่ดึงเหรอครับไอ้ควาย
เฮ้ยเดิน
มาแล้วครับผม
เดินมาเว้ยเดินมาเว้ยเดินมาเว้ย
เปิดให้เปิดให้เปิดให้
มาว่ะทีละนิดว่ะ
โอ้โหดูจากตรงนี้ก็รู้แล้วว่าเยอะเยอะกว่า
อิตาเนื้อนี่
แม่งคิดถึงไว้เป้งนักเลงขาเบี้ยวเลยว่ะ
เออสั้นหรือเปล่า เชี่ยคิดถึงตอนนั้นเลยว่ะแม่ง
เฮ้ยมึงเขียนดิ72758มึงเขียนดิ
จังหวะนี้ยังไง
บอกว่ามากระดาษแดงบ่อยพอน่ะ
ตำรวจมาก่อนแน่เลยเอาจริง
ไอ้แก
แก
ไอ้แก
อะไร
มาแล้ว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 ค่อยๆมาเว้ยค่อยๆมาเว้ย ค่อยๆเลาะเว้ยค่อยๆเลาะเว้ย
สัดกันแล้ว
ไอ้ยะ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้โหแซมมึงดูดิไอ้เหี้ยสักวันหนึ่งกูอยากเป็นอย่างนี้ว่ะ
เออผมอยากนัวอย่างเงี้ยพี่ชาย
แต่ไม่เคยอ่ะ
อยากลองดู
เฮ้ยล่วงนั้นหนึ่งคาเมลอนล่วงนั้นหนึ่งเดี๋ยวไปเหยียบล่วงไปเล็กหนึ่งคาเมลอนล่วงไปสอง
โทษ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 
ไม่จะตีนวะทำเหี้ย
กูเจอกูโยนี่ไง
เฮ้ย
มึงสวนกูดิ
เฮ้ย
ดูสวนดิ
เอาดิโอ้โห
ปั๊มทำไมปั๊มทำไมเสียดายของว่ะ
อะไร
เอาแล้วอุ้ย
ยี่นี่ทำเหี้ยอะไร
โอ้โหเอาดิ
ตอนนั้น
เอาดิ
เอาดิ
อีเดนนี่อีเดนแคมปัสจับ
ปั่นเพื่อนไอ้โง่
เชี่ย
ฮัลโหลเร็วๆตลาดแดงไอ้โง่เขาบวกกันอยู่เร็ว
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
แทงคอเป็นหนึ่งดอก
ๆเฮ้ยเชี่ย
เหี้ยเนื้อที่นอนไหนสัตว์
อุ้ย
อุ้ยตำรวจพระเอก
เป็น
ใช่พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว
ยังเขา
นั่นหรือที่จะ
ทำอะไรและต้องยอมทุกอย่าง
หรือเป็น
เพื่อนวางเพื่อนวางเพื่อนไปเลยไปวางเพื่อนวางเพื่อนวาง
โอเคครับโอเคครับ
วางเลยวางวางวาง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ลมหายใจเข้า
ไปแล้วครับ
ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ไม่ให้อุ้มครับเขาไม่ให้อุ้ม
ภูคว้าใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น
ไปแล้วตำรวจเห็นไหมจะขึ้นรถจะขึ้นรถ
เป็นนภาอากาศ
โอเคเดี๋ยววางแป๊บนึง
อันบางเบา นี่ไงขึ้นรถ
จะมันปล่อยไม่ได้ตำรวจมัน
นวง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 
ครับ
เห็นไหมเห็นไหมมันหน่วง
ไอพี่นายเอาดิพี่นายเอาดิ
กระจอก
เอาอีกแล้ว
โอ้โหโอ้โหแม่งยิงไม่เอาทรงเลยอะ
3,000 ถึง5 นาที
ชื่อเรื่องค่าน้ำนมเหรอ
ตัวนึงอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้พี่นายไอยพี่ตัวผู้หญิงอะ
ตรงนี้ ยังตามล่ากันอยู่เลย
เมื่อกี้มึงเห็นเปล่าผู้หญิงโคตรรัว ผู้หญิง
เชี่ยแม่งโคตรนัวเนียไอพรกูบอกให้แค่นี้
เบอร์
อ๋อคือตอนนี้เขาก็จับแต่คนที่สลบถูกต้องปะ คนเป็นก็รอดไป ไอแซมอยู่ปะเนี่ย คนผู้หญิงได้ยินผมปะ
ได้ยินค่ะได้ยิน เหมือนจะจับเฉพาะคนที่สลบ ส่วนคนที่ไม่สลบก็
มึงมาอีกตัวดิ
เฮ้ย ตกใจเลยเวน เชื่อไปว่าแม่งเดือดกันจังวะ เหี้ยโคตรเดือดอ่ะก็ดู ไม่โคตรอีเดอะแคมปัสเลยอะ ไอ้แซมไม่มีใครได้ยินมึงไอ้โง่ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ปั๊มเลยขยะขยะขยะ
เราถอยดิพี่
ขยะขยะ ขยะขยะ
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเขาจะเล่นกัน
ได้ยิน ไหมไม่มึงได้ยินกูไหม
ได้ยิน
เก็บไป3แล้วป่ะคนนี้
เชี่ยแม่งโคตรเดือดเลยว่ะ
คำคมมาแค่ลมปากครับ
เชี่ย
ของจริงเขาดู
เกลียดหึงเลยอะเปรี้ยวมาเลย
ไม่คนไม่คนไม่คน
ไม่
ไม่คนไม่คน
ลองครับไม่
ไอ้เกียร์เฉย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 
ให้ยืมเลยให้ยืมเลย
กลิ่นเปรี้ยวมาเลยคำคมแค่ลมปาก
คำว่าลมมาหรอ
ให้ยืมเลย
ได้ยินว่าไง
ตำรวจไม่เห็นด้วยตำรวจไม่เห็นด้วยงานนี้
คือขึ้นปุ๊บปาดได้เลยนะจริงๆแบบปาดคอได้เลยนะ ขึ้นปุ๊บปาดคอได้เลย
นิดนึง
ตำรวจไม่เห็นเลยเหรอ
มีเคสอยู่ที่ทองแดงอีก3เคส
อยู่แล้ว
เขากำลังตีกันอยู่
มึงเล่นเก้าอี้ดนตรีปะเนี่ย
ถ้าสมมติเขาทิ้งไพ่ไว้
ลีลีข้าวสาร ลีลีข้าวสารสอสาราข้าวเผือกอักเฮ้ย เฮ้ย
เรื่องลูกพี่หายอ่ะ
แล้วมันเอามาแล้ว
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ชิ้นนี้โคตรเดือด ทำไมเราต้องตื่นเต้นกับเขาทั้งที่เราแบบ
ไปเอ้ย แทงเฮียอะไรล่ะไอ้เฮียดิ
ถ้าเขาถืออาวุธเขาไม่โดนเหรอคะ
มึงก็ไล่เขาสิควาย เออออกเออเขาออกแล้วก็โอเคนะ
ออกแล้วครับคุณ เมื่อกี้ถ้าสมมติอย่างวิ่งวนอีกแล้วทิ้งผ้าไว้ข้างหลังก็หยิบเขาวิ่งไล่เขาวะ
ไอ้เชี่ยโคตรเจ๋งเลยว่ะไอ้แม่งเฟี้ยวอ่ะ
โคตรจุ๋งอ่ะ
ของจริงว่ะ
มีอยู่สองคนที่ตีกัน
เดี๋ยวแม่งบอกปล้นกดอะไร
สุดยอด
ปล่อยไปแล้วเขาวิ่งหนีแล้วปล่อยไปแล้ว
ใช่เหรอ โป้ยกดอะไรเหรอใช่เหรอ
เออเกียร์ดำหน่อยแล้วเมื่อกี้
ฮะ อะไร
มึงก็ไล่เขาเสียควายนี่
คุณตำรวจครับคุณตำรวจคุณตำรวจเดี๋ยวเพิ่ง
ปักมัน
คุณตำรวจทั้งหมดลงมาก่อนคุณตำรวจทั้งหมดลงมาก่อนครับรบกวนหน่อยรบกวนหน่อยลงมา
NTR อ่ะทุกลูก
ไม่
สาบานผมไม่
รู้ตัวเพื่อน
เมื่อกี้น้องผมพูดไม่ดีเกียร์ ทำไงเวลาพูดไม่ดี
เฮ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ
พูดทั้งทุกคนพูดดี
ๆขอโทษครับเมื่อกี้ผมด่าจริงเหรอ
ด่ามึงพูดว่ามึงก็ไล่เขาเสียควายมึงพูดอย่างนี้
พูดดีๆพูดดีๆพูดกับเขาดี
ๆอันนี้คือสภาพผมด่า
พูดกับเขาดี
ๆนะครับพี่กลัว
ๆเอาเกียร์พูดกับเขาไปพูดเขาดี
ขอโทษครับ
ขอบครับให้
ให้อภัยไหม
ให้ครับให้
โอเคครับผมครับ
ผมไม่น่าด่าจริงจังนะไม่ได้
แต่ไม่ได้ด่าจริงจังไม่ได้จริงจังไม่ได้
ไม่น่าด่าจริงจังนะ
ไม่ตั้งใจน้องผมปากห้อยนะขอโทษทีนะครับขอโทษทีนะ
ไอ้แซม
เข้าใจปะมึงอย่าไปโง่แบบเขาเข้าใจปะพี่
อะไรนะ
อย่าไปอย่างนั้นกับเขาถูกปะไปด่าตำรวจเข้าใจปะเดี๋ยวมึงก็โดนขอโทษหรอก
ไม่ ไม่ต้องเสือกสักเรื่องนึงขอร้อง ขอร้องเลย ไปไหนรถล็อกไอ้ควาย
โอ้โหแม่งปากแซบนะไอ้แก
ไอ้เชี่ยแม่งเดือดจังวะ ไอ้เชี่ยนี่มันยังไม่ไปไหนอีกอะ
ไอ้เชี่ยเอาแม่งเลยปะเราเปิดแม่งเลยปะ
อย่าเลยน้อง
ให้แม่งเดินดวกกับพี่ง่าย
ไม่ให้เราเนี่ย
ๆโอ้โห เราไหวพี่สองคนน่ะจำไม่ได้หรอ20อ่ะ
คือเราอยู่ฝั่งสองเหรอ
เรา10อ่ะที่ลุงกระทืบไปสองอ่ะเป็นหมาเลย จำไม่ได้หรอ ใช่ปะมุกต้องลงอีกปะ ไอ้โง่นี่เงียบเลย แม่ง กากากา
เฮ้ยขอบคุณสำหรับไข่นะครับขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆเลยนะครับ love love ครับทุกคน
บอกให้รู้ไว้
เฮ้ย นี่คือที่มาของเขาตีกันเหรอ
จริง ฮะ
นี่คือที่มาของไอ้นี่เหรอเขาที่เขาตีกันเหรอ
ใช่ครับ
เพราะเสียงนี้ล้วนๆเลยเหรอ
ใช่ครับเสียงผมไปพูดว่าแบบบอกให้รู้ไว้
แต่บอกมันค่อนข้างที่จะแบบอบอ้าวหรือเปล่า อากาศอบอ้าวชื้นอะไรเงี้ย
เราอะร้อนอะแข่งสัก
ก็ไม่ได้ร้อนนะก็ไม่ได้อยากไปเพื่อนเราเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวไปเป่า
ไม่ใช่เพื่อนนะไม่เพื่อนอย่างนี้นะเพื่อนอย่างนี้ไม่คนนะแต่บ้าน
กูไม่ถึงมึงอ่ะไม่ได้หมายถึงมึงค่ะฮัลโหลไม่ได้หมายถึงมึงค่ะฮัลโหล
แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย แม่สาวน้อยกินหมาแถวไหนมาเนี่ยดุจังเลยแม่สาวน้อย
เฮ้ยคนนั้นไม่ตลกสวยไม่ร้อนนะครับสวยไม่ร้อน
เอาแทงดีแทงดีเอาแทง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 หัน
มาดิกล่อมเด็กนอนดิกล่อมเด็กนอนดิ
อันนี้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  ไม่ร้องไม่ร้องเลยพูดติดอ่างเลยเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
แม่
แบบนี้ไม่มีดีกว่า
ขอโทษที
แม่สมองเออแบบนี้ไม่ดีนะเข้าใจป่ะ
กูพูดว่ากูเป็นแม่ไม่ได้พูดนะ
เรื่องเลยนะ
โอ้ยไอ้เข่าไอ้เบี้ยไป
อย่างนี้ไม่เรียกแม่
ไอ้ก็พูดไปแต่คำเดิมๆมาขาวก็น่ารำคาญ
โคตรเละ
ไม่อย่างนี้เรียกยายนะ
มาม้าบอกอย่า
ฟังหมาม้าหน่อยสิ
ไฟโง่กระจก
เงียบๆนะคะ
เนี่ยเขาเดือด
เงียบๆค่ะไม่ลงนะคะ
พี่อุ้มพาพี่อุ้มพา
เป็นลูกคนเดียวค่ะโทษที
พี่อุ้มพาฟังหน่อย
ว่าไงครับน้องชาย
เขาเดือดแล้ว
ไฟโง่กระจก
เด็กน้อย
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
คอตีหรือเปล่า
ภาษาไทยหน่อย
คอตีเปล่า
แม่งพูดไปอยู่สามคำเลยไงว่าโง่กระจอกถุยเนี่ยไอ้สัส
ฟังอีควายอีโง่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
เป็นอะไรเป็นอะไรน้อง
ไอ้ควายโง่ไอ้กระจอกสัตว์เหี้ยอะไร
มันจะพูดเหรอ พูดเหรอ
เฮ้ย
มันจะพูดเหรอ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 มันจะพูดแทงมั่ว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 
ไปดิเหี้ยเราเหี้ยอะไรกูโดนแทงเลยไอ้สัตว์
ขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถไม่ได้
ทำอะไร
ขึ้นรถไม่ได้
ทำอะไร
ไอ้เพนหมด
ทำอะไร
เพนหมดเหรอเพนหมดเหรอเพนหมดเหรอ
คนเดียว
คนเดียวเป็นผู้หญิงมันด้วย
ฟัง
นี่ไงเป็นผู้หญิงสามหนึ่ง
ฟังก่อนฟังก่อนได้พร้อมกันทุกคนฟังนะพูดพร้อมกันหนึ่ง
เฮียมีมีดทำ
หนึ่งสองสามไป
แต่กูด้วย
เอาอีแก่
เดือดแต่กู
เอาใหม่อีแก่
อีแก่
อีแก่
โง่กับบื้อ
แก่โง่กระจอก
อะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาบึ๊บมาบึ๊บอุ้ย
อะไรไอ้ยังเป็นคนโง่ไอ้พวกโง่
ไปพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามอีควาย
กระจอก
ไหนอะเฮ้ยไหนครับสุดหล่อสุดหล่อมาทำไม
อุ้ย
เพื่อนนอนพื้นเหรอครับ
อุ้ยอุ้ย
กูดูไก่ขันนะ
ควาย
เห็นขันเยอะกูตบหงอนให้เป็นไงดีนอนกงกันหมดเลยดิ
ควายโจรโจรกูไม่คุยกับโจรกูไม่คุยกับโจรไอ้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 โจร
กูเจ็บว่ะทำไมกูเจ็บจังเลยวะไอ้โจร
ทำไมคนนี้
จังเลยวะ
วายโคตรสว่างไหวอะเปล่าสองหนึ่งยังไม่ไหว
ไม่
ไม่หยุด
พวกมึงไหวอะเปล่าไปทำอะไรกัน
ไม่เพื่อนมึงโง่จัดเลย
ไม่เพื่อนมึงโง่มากเลยกระจอกควายอะแบบให้
ไม่
ตายแล้วเงียบเลยตายแล้วเงียบเลย
อย่าบับเลย
ควายจัด
ไม่แล้วปั๊มกันไปเยอะเปล่าปั๊มกันไปเยอะเปล่า
ไปแดกหญ้าไป
ขึ้นรถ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 พี่นายขึ้นรถพี่นายขึ้นรถนายขึ้นรถพี่ขึ้นรถขึ้นรถปะ
ไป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 
วาย
ควาย
อยู่เป็นมดเลยว่ะ
ฝากไปบอกผู้หญิงสองคนนั้นนะครับที่หลังอย่าปากดีครับสักที
เป็นมดเลยว่ะ
อีแก่อีแก่ถู
ทำของมาเล่นหรือทำของมาดูอ่ะ
อะไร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 อีแก่
ก็ที่เราทำของมาดูก็ในคุกหน้าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
แล้วเมื่อกี้ที่เราจะตายใต้ตีน
แรงสองทำได้
อันนี้แรงสองทำได้แค่นี้เหรอวะ
แรงสองทำได้แค่นี้เหรอแรงสองทำได้แค่นี้เหรอ
ไอ้คนเดียวคนเดียว25 คนทำได้แค่นี้เหรอครับ
หัวเขตอะยังไม่กล้าเป็นเลยอ่ะ
กูอยากออกไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยโคตรเดือดเลย
ไอ้พวกควาย
ผมอยากแฟน
ไม่เสียแรง
ยี่ว่าคนโง่ผมไม่พร้อมครับผมไม่อยากไปหัวหน้าเขตเลยผมทรัพยากรไม่มีช่วยผมด้วยผมอยากไปอยู่ภายใต้แก๊งคนอื่นไอ้โง่ควายทุย
ควายโง่กระจอก
จะเป็นลูกกระจอก
ควายโง่กระจอกทุย
มาตั้งนานแม่งตามเขาเป็นพวนเลยสัตว์
บ่นแรงบ่นแรงมาอยู่แก๊งเขาคนที่25ไอ้ควายไม่ต้องพูดนะไอ้แก่
มึงอยู่มาก่อนมึงยังทำได้แค่นั้นเลยสะทุน
แต่มึงบ่นเฮียอะไรมึงบ่นเฮียอะไรบ่นคุยอะไรเอามาได้ไม่เอาคุยคุยไม่เอาไม่เอาคุยไม่ดีไม่ดีไม่เอาคุย
อย่าร้องนะทีหลังมึงอย่าร้องนะ
ไม่เอาคุยนะไม่แต่ไม่เอาคุยนะได้ไหม
เหี้ย
ไม่เอาคุยนะแก
เล่นกูเลยสุด
หัวร้อนร้อนเหรอร้อนเหรอ
เหี้ย
ไม่เอาคุยนะไอ้แกไม่เอาคุยนะไอ้แก่คนที่25เองโง่
กู25แล้วทำไมอ่ะพวกมึงมาก่อนแค่นี้เลยส
กูได้20นะ
โอ้โห
ไอ้โง่
ช้าเกินไอ้สัตว์มาก่อนแต่ช้าที่ไหน
อะไรคนอะไรคนอะไรไอ้แก่ไม่อยู่ใต้ตีนเขาไม่ต้องพูด
วาย
ไม่อยู่ใต้ตีนเขาไม่ต้องพูด
อยากเล่นกับเล่นไหมสะทุน
หมดอะไรไอ้แก่ไอ้กระจอกอะไรอ่ะอะไรของเองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กลับไปต่อยไหมไอ้โง่เอ้ากลับไปแล้วเลยไอ้ควาย
ลงมาต่อ
ไอ้หัวแดงมาปีใบต่อดิไอ้โง่
หน้าสอนออ่ะ
เชี่ยแม่งท้าฟรีไหมด้วยเชี่ย
เชี่ยแม่งของจริงว่ะ
เชี่ยแม่งโคตรเดือดอ่ะเชี่ยบักกันหูดับอ่ะ
จริงแม่งเราแม่งแบบว่าเราแม่งแบบว่าทำบีดให้เลยอ่ะเมื่อกี้
จัง
Everything you know is in your mind.